แถมวันนี้นะครับมีโอกาสมาสมุทรปราการ ถิ่นใครก็ไม่รู้นะครับข้างหลังเรานี่เป็นแก๊งโฟล์คลิฟต์ พี่กิติศักดิ์เขาทำอู่โฟล์คลิฟต์พอดีเขาบอกว่ามีโฟล์คลิฟต์ตัวเจ๋งเข้ามานะครับก็คือเป็น ของตัวของจีนแต่ว่าเขาเปลี่ยนเครื่องเป็น อีซูซุดีเซล 2.5 ตันเป็นยาง Bridgestone ด้วยนะที่ชอบคือเป็นเครื่อง อีซูซุนี่แหละแล้วยาง Bridgestone นี่คันนั้น2 ตัน 5ไปดูว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงเราไปประจำการที่ อู่ ประจวบเอาไว้ยกน้อง UFO กันดีกว่าครับ คันนี้จะไปประจำการกับเรา 2.5 ตัน นะฮะผมชอบมากเลยอะ ทุกคนเพราะว่าพี่ติ๊กเขาดูแลดีมากดูดีพวกข้อต่อไฮดรอลิกอะไรแกเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะ นี่ แล้วก็ที่สำคัญคือพลังช้างแมมมอสเลยนะฮะตัวเป็นของจีนนะครับเพราะว่าพวกอะไหล่จีนมันถูกหน่อยแต่ว่า นี่พี่เขาก็ดูแลตัวถังอาจจะไปทำสีหน่อยก็โอเค happy แล้วเดี๋ยวเรา ที่ถูกใจที่ถูกก็คือเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์เป็นอีซูซุ นะฮะแต่หลักๆเราก็มีช่างของเราอยู่แล้ว นะ มาอู่พี่เกียรติศักดิ์ มาดูรถโฟล์คลิฟต์2 ตัน 5นะครับ body เนี่ยเป็นตัวจีนนะฮะ body เป็นตัวจีนแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเขาพี่เกียรติศักดิ์เขาเปลี่ยนเป็นเครื่องอีซูซุให้เราแล้ว นะฮะเอาไว้ใช้กับโรงงานใหม่นี่แอคเลยอะ นี่เครื่องโอเค แรงแล้วก็ไฮดรอลิกชัดเจนนะฮะ เราก็ ถือว่าเดี๋ยวเราต้องติดต่อในเรื่องของการขนส่ง นะฮะพี่เกียรติศักดิ์ยกสูงเลย โชว์กล้องหน่อยนี่คือ พี่เกียรติศักดิ์การันตีรับประกันนะครับ6 เดือนผมก็เลยมาดูนะครับอู่อยู่ตรงสมุทรปราการ วันนี้ถือว่าโจหัวของ เด็กสร้างเรือในการสร้างโรงงานใหม่นะครับ นำเจ้า 2.5 ตันตัวนี้มาประจำโรงงานเรานะครับ
เนี่ยปั๊มแรงไม่ต้องเร่งเครื่องเลย
โอ้โห แล้วโฟล์คลิฟต์คันนี้หนักเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้หนัก1,800
อ๋อ
1,800 โล
<laughs>
ถ้าปั๊มไม่ดีอ่ะ มันยกไม่ได้
มันยกไม่ขึ้น
ต้องเร่งเครื่องเลย ถ้าผมเร่งเครื่องช่วยเนี่ยปื๊ดเลยแหละ
อ๋อ
ไม่อยากจะยกสูงอันตราย
โอเคครับเดี๋ยวมันหล่น เดี๋ยวมันหล่นเดี๋ยวมันหล่น ในโรงงานของพี่เกียรติศักดิ์ก็จะมีโฟล์คลิฟต์มือสองเยอะเลยนะครับเราเจอกันที่ออนไลน์ก็เลยวิ่งรถมาดูแล้วก็คุยกันหลายรอบแล้วเพราะว่าแกยังไม่ได้ประกอบเครื่องอีซูซุที่ผมถูกใจคือเป็นเครื่องอีซูซุไงครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆรถกันดีกว่า
สวัสดีครับ
นี่พี่เกียรติศักดิ์
ผมเกียรติศักดิ์เมืองมหานะครับ
นี่
เจ้าของรถ เจ้าของบริษัท TIK Forklift
TAK โฟล์คลิฟต์นะทุกคน
ครับ
นี่ที่
นี่เมื่อก่อนเป็นเครื่องเบนซินผมเปลี่ยนจากเบนซินเป็นดีเซล ใส่เครื่อง 4JG2
นี่นะอีซูซุเลยนะที่ผมปลื้มใจมากเลยเปลี่ยนมาเรียบร้อยเป็นอีซูซุ พี่กิติศักดิ์เขาบอกว่าช้านิดนึงเพราะว่า นี่ใส่โมเดลใส่เกวัดความร้อนให้เรา
เกมความร้อน
นะฮะแต่เมื่อกี้ลองนั่งแล้วไฮดรอลิกเนี้ยบมากเลยผมชอบมากเลย นะฮะ ตัวนี้ไฮดรอลิกเนี้ยบมากแล้วก็พี่กิติศักดิ์บอกว่ายางเนี่ยตัน
ยางตันครับ for Japan ครับ
ยางตัน นะเป็นยางตัน
นะครับ Make in Japan ครับ
ผมก็ไม่เคยที่โรงงานมีอยู่แล้ว คันหนึ่งไง
นี่ก็ Make in Japan
แล้วตอนนี้เราสร้างโรงงานใหม่ก็เลยต้องเอาไปประจำโรงงานใหม่ไปช่วยให้น้องไปช่วยหาเงิน นะฮะแล้วก็ตัวนี้เป็นดีเซลด้วย แล้วเมื่อกี้ยกคันนั้นให้ดูแล้วคันนั้นหนักตันกว่าตัน5เลยนะ จริงๆมันน่าจะมากกว่าตัน5เพราะรวมไฮดรอลิกด้วยนิดหน่อย น้องคันนี้ก็ยกขึ้นเรียบร้อยเดี๋ยวเรา ดูงานไม่ต้องดูนานเพราะว่าพี่เกียรติศักดิ์เขารับประกัน ถ้าเราโอเค happy เราซื้อถ้ามีปัญหาเดี๋ยวเขาก็วิ่งไปประจวบไปเจอกันที่โรงงานเรานะฮะวันนี้เดี๋ยวต้องคุยเรื่องมัดจำอ๋อนี่พี่กิตติศักดิ์เขามาแอบบอกเทคนิคอีกนิดนึงนะครับในการใช้งานนะครับก็เราเป่ากรองอากาศบ่อยๆ เพื่อให้อะไรพี่
ให้ เหมือน ไม่มีมันไม่ตันอ่ะแล้วทำให้เราเครื่องมันเดินเงียบเดิน
เครื่องมันจะได้สะดวกหน่อยในการใช้งาน
ถนอ มเครื่องด้วย
ก็เหมือนรถแต่งอะนะ
ครับ
แต่งกองดีๆนี่เครื่องเนี้ยบมากเลยนะทุกคน เครื่องเนี้ยบเลยผมชอบเลยอะนะฮะ นี่เราพยายามจะหลอกล่อต่อราคาพี่ติ๊กเขาอยู่ นะครับแต่ว่าที่ประทับใจก็คือนี่ไฮดรอลิกนี่ กิ๊บกิ๊บเลยเนี่ยไม่มีน้ำมันไหลเลย นะฮะ ขอปิดดีมากเลย นะ เดี๋ยวตัดคลิปก่อนแล้วก็ดูว่าเราจะต่อรองพี่กิติศักดิ์ได้เท่าไหร่นะ <laughs> อุตส่าห์ตัดผมก่อนมาเลยเนี่ยนะจะได้ดูเรียบร้อยหน่อยนะฮะ
A few moments later.
เดี๋ยว มัดจำพี่ติ๊กเขาไว้ก่อนนี่ต้องมามัดจำที่รถก่อน นะนับเงินที่รถก่อน อ่ะท้ายรถนี่แหละพี่ติ๊ก เล่นหุ้นมาได้เงินปันผลมาก็เอาไว้มัดจำพี่ติ๊กเขาหน่อย พี่ติ๊กถือกล้องให้ผมนิดนึง
ได้ครับ
เอาละนี่แหละ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14มาจำไว้15,000นะพี่ติ๊กนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้โอนเงินสดเข้ามา
ครับผม
พอรถขึ้นรถสไลด์ถ่ายรูปส่งให้ผมนะ
ได้ครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15เอาเฮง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 ไปช่วยหาเงินนะลูกนะ ทำมาหากินนะครับ
<laughs> เออ
อ่ะ เอาเมื่อกี้เราเฮงเฮงแล้วดูพี่ติ๊ก
เฮงเฮงลูกเฮงเฮง ไปทำช่วยทำเงินทำงานนะลูกนะ
<laughs> เดี๋ยวมาอีกคันหนึ่ง
ให้ร่ำรวยร่ำรวย
โรงงานใหญ่โตแล้วเอามาอีกคันหนึ่ง
ครับผม
นะเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราเอาราชรถใส่รถสไลด์แล้วก็ไปส่งที่โรงงานเรา วันนี้ ฝากติดตาม คบเด็กสร้างเรือด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์ก็ได้นะครับขอบคุณครับ